สวัสดีจ้า วันนี้นะคะมะนาชวนเพื่อนๆนะมาที่บ้านที่นครนายกนะ แล้วก็มาดูนะคะต้นหูกระจงต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ให้ร่มเงาแบบว่าดีมากๆเลย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมานั่งเล่นกันใต้ต้นหูกระจงนี้นะคะ แต่ทำไมเราถึงไม่นิยมให้ปลูกต้นหูกระจงไว้ใกล้บ้านนะ สาเหตุหนึ่งนะคะของ ความที่ เขาไม่แนะนำให้ปลูกไว้ใกล้บ้านก็คือ ทุกคนสังเกตดูนะ เห็นความแผ่เขาไหมคะ เขามีอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าต้นแผ่บารมี ดูลักษณะของลำต้นเขาแล้วก็ดูความแผ่กิ่งก้านเขาเนี่ย มองไปที่ตัวบ้าน กับมองที่ต้น เขามีความแบบว่าแผ่กิ่งก้านสาขาแบบเวอร์วังอลังการมาก คือถ้าปลูกไว้ใกล้บ้านแล้วเนี่ยความของกิ่งเขาอะค่ะ ก็จะไปลุกล้ำอาณาบริเวณบ้าน แต่เขาเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย เวลาเรามา มีกิจกรรมเราก็จะสามารถมานั่งเล่นใต้ต้นไม้ได้แบบว่าไม่มีแดดมารบกวนเลย ดูด้านนอก เห็นไหม แดดจัด แดดจัดจ้าน แต่ดู ด้านที่มีใต้ร่มหูกระจงก็จะแบบ ให้ร่มเงาดีมากๆเลยค่ะ ส่วนของรากเขาอะค่ะ เขาจะมี ความชอนชัย แบบทะลุทะลวงมากเลยนะ แล้วก็ตัวรากเขาเนี่ยจะแผ่ ไปตามตัวกิ่ง เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ยาวมาก กิ่งเขาไปแบบดีงามมากๆ นี่ดู มาถึงนี่แล้ว กิ่งอยู่ตรงรากมาถึงตรงนี้เลย ลำต้น เห็นไหมคะ เนี่ยรากเขาแบบว่าไปตาม กิ่งที่เขาแผ่ออกไปอะ รากเขาก็จะไปตามกิ่งนั้นนะ มันทำให้รากเขาจะทำลายตัว พื้นบ้านของเราได้ อย่างเช่นพื้นปูน โรงจอดรถ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตัวรากเขาอะก็จะดันทะลุทะลวง ให้บ้านเกิดความเสียหายได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ไม่นิยมให้ปลูกหูกระจงไว้ใกล้บ้าน แต่ว่าบ้านที่นี่ก็คือเวลาปลูกแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่า ตัวรากอะค่ะ ก็ ยังไม่ถึงกับว่าไปทำลายตัวบ้านมากนัก ก็แต่จริงๆแล้วอะ เราไม่ควรปลูกให้ใกล้บ้านมากนะคะสำหรับต้นหูกระจงนะ แล้วก็ ทำไมเขาถึงเรียกหูกระจง เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใบเขากันนะคะ ที่เรียกว่าต้นหูกระจงนะคะ ลักษณะอาจจะเป็นที่ลักษณะของใบเขานะคะ ใบเขาเนี่ยจะมีความคล้ายกับหูของกวาง เขาของกวางเห็นไหมคะ คล้ายกับตัวเขากวาง คล้ายกับเขาของ กระจง ก็เลยได้ชื่อว่าต้นหูกระจง เนี่ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ความใบของเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของต้นนี้นะสำหรับที่บ้านมะนาปลูกเอาไว้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะพบบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าหนอนบุ้ง หนอนบุ้งตัวเล็กๆสีดำๆอะค่ะ เขาชอบจะมาอยู่ที่ต้นหูกระจงนะ ถ้าอยู่ไว้ปลูกไว้ใกล้บ้านเนี่ย เวลาตากเสื้อผ้าหรือว่าเวลาเราทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะมีน้องหนอนบุ้งนะคะ มารบกวนในบางฤดูกาลนะคะสำหรับ ไม้ชนิดนี้นะ อันนี้จากต้นที่บ้านของมะนานะคะ ก็เอาเป็นว่านะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่ตัดสินใจว่าจะซื้อต้นหูกระจงมาปลูกนะคะ ก็ให้ ดูบริเวณบ้านของเรานิดนึงนะคะ อย่าปลูกชิดใกล้บ้านมากนักนะคะ ถ้าบ้านมีบริเวณก็ปลูกให้ห่างออกจากตัวบ้าน เพื่อ ป้องกันในส่วนของพื้นนะคะ ที่รากเขาจะไป ทำลายในตัวพื้น แล้วก็ในส่วนของกิ่งที่เขาแผ่ออกอะค่ะ มันก็อาจจะไปรบกวนในส่วนของตัวบ้านได้นะ ถ้าคิดว่าจะปลูกหูกระจงนะคะ ก็ ลองดูแล้วก็ลองพิจารณาดูอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้มะนาไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า